นึกง่ายๆเลยค่ะ แค่แบบเราไปตามร้านสปาถูกไหมแล้วมีกลิ่นหอมๆกลิ่นบำบัด แค่เดินเข้าร้านสปาคุณก็รู้สึกแบบฟินแล้วรู้สึกคลายเครียดแล้วทั้งที่ยังไม่ได้นวดหรือทำกิจกรรม สวัสดีค่ะ krunicha เพจจิตวิทยาออนไลน์ จิตวิทยาการจัดบ้าน Brandpartner Youngliving ค่ะ วันนี้มากับกลิ่นหอมๆของ diffuser เครื่องนี้เลยเอาวันนี้มาแจงเหตุผลละกันแค่ 3 ข้อ ว่าทำไมคุณถึงต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ Essential Oil จาก youngliving ข้อแรกค่ะ นึกง่ายๆเลยค่ะ แค่แบบเราไปตามร้านสปาถูกไหมแล้วมีกลิ่นหอมๆกลิ่นบำบัด แค่เดินเข้าร้านสปาคุณก็รู้สึกแบบฟินแล้วรู้สึกคลายเครียดแล้วทั้งที่ยังไม่ได้นวด หรือทำกิจกรรมอะไรใดๆทั้งสิ้น นั่นแหละค่ะ กลิ่นมีอิทธิพลต่อสมองภายในระยะเวลาอันรวดเร็วคือ 22 วินาที หลังจากนั้นเขาสามารถซึมเข้าสู่หลอดเลือด แล้วก็ระบบเลือดระบบร่างกายทั้งหมดภายในระยะเวลาแค่ 20 นาทีเท่านั้นค่ะ เราต้องการที่จะบำบัดตัวเองสุขภาพร่างกายทั้งหลาย ความเครียด สุขภาพ ระบบเลือด ระบบลำไส้ทุกอย่างนะคะ น้ำมันหอมระเหย youngliving ตอบโจทย์ค่ะ ข้อ 2 สิ่งที่น้ำมันหอมระเหย youngliving แตกต่างจากที่อื่น ผลิตภัณฑ์ youngliving มีมาตรฐานที่เรียกว่าเกรด seed to seal seed to seal คือเกรด Beyond Organic ค่ะ เขามีความล้ำกว่าออร์แกนิก ถ้าปกตินะคะผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกในบ้านเราเนี่ยอย.เนี่ยก็จะกำหนดไว้ว่า ดินปลูกหรือการปลอดสารเคมีเนี่ย3 ปีนะ ถ้าใช้คำว่า US Organic นะคะ หรือผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกของประเทศอเมริกา ก็จะมีเงื่อนไขว่าดินปลูกปลอดสารเคมีที่ 7 ปีนะ แต่คุณเชื่อไหม Seed to Seal ของ youngliving เราให้ความสำคัญกับดินปลูกมากๆ และดินปลูกของเราปลอดสารเคมี เกินกว่า 50 ปีขึ้นไป และเรามีฟาร์มอยู่ทั่วโลก มากกว่านั้นเราใช้นักวิทยาศาสตร์ในการวิจัยค้นคว้าและผลิตมากกว่า 50 ท่าน น้ำยายาฆ่าแมลงต่างๆ เราจะไม่ใช้เลยค่ะ ใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันหอมระเหยนี่แหละในการพ่นแมลง เรียกได้ว่าปลอดภัยตั้งแต่ดินปลูก โปรไบโอติกที่อยู่ในดิน ปลอดภัยตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ที่เราหย่อนลงไปในดิน จนถึงส่งถึงมือผู้บริโภคค่ะ จะไม่ให้รัก youngliving ได้ไงคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้ทั้งบ้านเลย เราลูกเราหรือพ่อแม่เราก็ตาม และข้อ 3 ค่ะ ทุกคนสามารถใช้ดีบอกต่อแล้วได้เงินคืนได้ด้วยค่ะ สุดท้ายแล้วทุกคนอาจจะได้ใช้ฟรี อาจจะได้สินค้าระดับโลกนี้ไปใช้ฟรีๆก็ได้ ถ้าเราแค่ใช้ดีบอกต่อ แนะนำใช้ดีบอกเพื่อน หรือแบ่งปันทางโซเชียลมีเดีย ถ้าใครสนใจนะคะที่จะใช้หรืออยากจะเข้ามาร่วมเป็น Brandpartner กับ youngliving ก็สามารถสมัคร member ผ่านชื่อคุณได้ค่ะ ผลประโยชน์ที่คุณจะได้จาก youngliving นะคะ มีตั้งแต่ค่าแนะนำค่าขนม ค่าสินค้าคุณอาจจะได้ใช้สินค้าฟรีๆ หรือมากกว่านั้น คุณสามารถแตะรายได้หลักล้านบาทต่อเดือนที่เป็น passive income ได้แล้ว โอ้ มัน Amazing มากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากสมัครสั่งซื้อสินค้าแล้วก็คุณสามารถตัดสินใจซื้อสินค้าเดี๋ยวนี้ได้เลย เพราะว่าครูมี โปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับคนที่อยากจะสมัครสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ที่ยังไม่เคยใช้สินค้ากับ Youngliving เลย ครูมีผลิตภัณฑ์แนะนำค่ะ ชุด Starter Kit ที่เป็น Essential Oil 12 ขวดนะคะ อยู่ตรงนี้นะ เห็นไหมนะคะอ่ะ เอามาให้ดูแล้วกันนะคะ นี่นะทั้งหมดสามารถสูดดมทาผิวหนังได้นะคะ หรือ คุณสามารถที่จะ รับประทานได้นะทั้งหมดนี้นะคะทุกคน ในราคาขายอยู่ที่ 14,400 บาทขายปกติ แต่วันนี้อยากจะให้พิเศษสำหรับคนที่ไม่เคยซื้อสินค้าหรือใช้ essential oil เลยนะคะ ให้พิเศษสำหรับเซตนี้ก็คือน้ำมัน 12 ขวด แถม เครื่องพ่น diffuser ไปด้วยนะคะ สามารถปรับระดับได้เสียบปลั๊กเปลี่ยนสีได้ตามจักระของเรา ใครสนใจนะคะสมัครสมาชิกนะคะ สามารถติดต่อเพื่อนของท่านนะคะที่แชร์ลิงก์นี้หรือคลิปนี้ได้เลยนะคะ ว่าอยากจะสมัครสมาชิกกับ krunicha ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะเดี๋ยวครูจะใส่ลิงก์สมัครสมาชิกไว้ให้นะคะแต่วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ